ผมว่า เป็นรุ่นหนึ่งที่ ที่น่าน่าเล่นมากนะครับ สวัสดีครับผม เรามาเจอกันในฉบับการรีวิวเจ้า Legacy กันบ้างนะครับ หลังจากที่พรีวิวไป เมื่อวันก่อนแล้วนะฮะ ได้เอาไปใช้แล้วครับ หนึ่งวันเต็มๆนะครับ กับสัมผัส ของเจ้า Legacy นะครับ ในโมเดล LGTC ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ LGTC ซึ่งเป็นโมเดลที่เป็น เอ่อ upper เป็นหนังนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศแบบนี้เป็นหนังเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราทบทวน spec กันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัว เอ่อ Legacy รหัสนี้นะครับ upper เป็นหนังสีครีมนะครับ คลิปด้วย ตัววัสดุ ที่เหมือนจะเป็นหนังเหมือนกันนะครับ เป็นสีขาวนะครับ โลโก้สีแดงบนวัสดุที่ทำลวดลายแบบเหมือนรังผึ้งนูนขึ้นมานะครับ นี่นูนนูน นะครับ ตัวบนสีแดงเป็นสองชั้น ตัวล่างเป็นหนังสีขาว นะครับมีโลโก้ เอ็น บี นะฮะ เป็นสีดำนะครับ เป็นผ้า ผ้าร่มนะครับ เชือกเป็นแบบธรรมดา แล้วก็ มี End cap ที่ทำเป็นลายเส้นโผล่นูนขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ลายเส้นสิ ปั๊มนะครับ ขึ้นแบบให้คำว่า End cap นูนขึ้นมาจากตัว ห้าเจ็ดสี่ เดิมๆเรานะครับ ที่คุ้นเคย มาด้านหลังก็จะเป็นหนัง นะครับ ที่เป็น ลักษณะเหมือน เอ่อรังผึ้งนะครับ แล้วก็มี คำว่า New Balance นะครับ มี ตรง ตัว mark จุดนะครับ ตรงกลางนี่ mark ตัดรอยตัด นะ ข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านในก็จะเป็นหนังสีครีมเหมือนกันตัดด้วยหนังสีขาว นะครับ โลโก้สีแดงนูนนะครับ สวยงาม นะฮะ ด้านใน นะครับอ๋ออันนี้เป็นของอีกคู่หนึ่งนะครับ จริงๆเขาให้มาเป็น เอ่อ เป็นกระดาษเฉยๆนะ ผมเอาเสียบขึ้นมาไว้เฉยๆ ด้านใน ตัวลิ้นนะครับ ก็เป็นคำว่า The Intelligent Choice Legacy นะครับ คู่นี้เป็นหน้าเท้าดี ไซส์ สี่สิบสี่ ตรงไซส์ผมนะครับ ซึ่ง เป็นยังไงวันนี้จะมาเล่าให้ฟังละนะครับอ้อ insole ข้างใน มีความหนานะครับ เหมือนจะเป็นแบบเป็นหนึบอะ อารมณ์เหมือน เหมือน insole ของ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เลย นะครับ เป็นหนึบดึบเด้งๆนิดๆนะ พื้น นะครับ มีนอกจากตัว End Cap ก็ยังเป็น อี วี เอ ดอกยางนี่ โอ้นี่ไปเดินทั้งวันนี่ไปแกะป้ายออกเลย ดอกยางนี่เป็นเหมือนรองเท้าเทรลนะครับ มีช่อง เหมือนให้พอเหยียบลงไปแล้วเหมือนให้มีอากาศออกไปนิดๆปึ๊ดๆนะ หนึบดีมาก โอเค สัมผัสแรกนะครับ เมื่อเริ่มใช้งานครั้งแรกเนี่ย ให้ อารมณ์ความรู้สึกที่นุ่มหนึบดีมากนะครับ มีความมั่นคงเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับตัว ห้าเจ็ดสี่ เลยนะครับ แต่ว่ามันจะให้อารมณ์ที่หนึบกว่านะครับ เวลาเดินเนี่ยอาจจะเป็นเพราะดอกเนี่ยมันหนากว่าของ ห้าเจ็ดสี่ มันมีระยะยุบอะครับตอนเดิน ผมหนัก เก้าสิบ นะ ผมหนัก เก้าสิบ เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยถ้ารองเท้ายวบเกินไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเดินแล้วเหนื่อยนะครับ ในส่วนของรับแรงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด้วยความหนาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามันสามารถรับแรงกระแทก แล้วสะท้อนกลับเนี่ยน้อยกว่าตัว ห้าเจ็ดสี่ ปกตินะครับ อย่าง ห้าเจ็ดสี่ ปกติเนี่ย เนี่ยความหนา ของพื้นเขาจะไม่เท่านะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งอีกคู่หนึ่งของผมเนาะ นะครับ ระยะช่วงของ อี วี เอ เนี่ยมันน้อยกว่า แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยมันยวบ มันทำให้ รู้สึกถึงแรงพื้นได้มากกว่าตัว Legacy นะครับ แต่ถามว่าต่างกันมากมายไหม เอาจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับต่างแบบต่างมากนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบเฉพาะ ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย ตัว Legacy ใส่สบายกว่าในเรื่องของการรับน้ำหนักแน่นอน มัน มันหนึบ มัน มันหนึบกว่านะครับ มันหนึบกว่า โอเค ในส่วนพื้นเนาะ ต่อไปเป็นส่วนของ upper นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นหนัง ตัวนี้มันเป็นหนังนะครับ แน่นอนว่าการระบายอากาศก็คงไม่ได้เท่ากับไอ้พวกที่ช่วงหน้าผ้าเนี่ยเป็นตะข่าย แต่ถามว่ามันทั้งวันมันอับมันร้อนไหม มันก็คือเหมือนรองเท้าหนังปกติแล้วกัน ผมต้องพูดอย่างนั้น ถ้าใส่รองเท้าหนังปกติเป็นยังไง ความอับความชื้นก็คงประมาณนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ก็คือช่วงเช้าเนี่ย ค่อนข้างแน่นช่วงข้างเท้า ผมเป็นคนหน้าเท้า สอง อี ตัวนี้หน้าเท้าดีนะครับ แต่ ห้าเจ็ดสี่ ปกติก็เป็นหน้าเท้าดีนะ เพียงแต่ว่า ด้วย ด้วยความ อวบ ของช่วงนี้นะครับ มันกว้างกว่านิดหน่อย ทำให้มันใส่ครั้งแรกมันก็จะรู้สึกโล่งๆเลย นี่หน้าเท้าดีเหมือนกันไซส์ สี่ สี่ นะครับ มันก็จะรู้สึก ไม่ได้บีบในครั้งแรก แต่นี้หลังจากใส่มาทั้งวันแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือมัน มันยืดอ่ะ มันยืดออกเลยนะครับ ทันทีพอถ้าถ้าใส่สักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยติดติดกันเลยเนี่ยเจ็ดวันเลยเนี่ย ผมว่าน่าจะกระชับพอดีแล้วนะครับ ถือว่าหนังยืดได้นะครับ ถ้าซื้อตรงไซส์ผมคิดว่าก็คงแค่ช่วงแรกนะครับที่ใส่ นะฮะ เพราะ เอาจริงๆมันเหมือนหน้ามันยาวกว่าของ ห้าเจ็ดสี่ นะครับ ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยมันยาวกว่า พอมันยาวกว่าเนี่ย นิดหน่อยเนี่ย พอมันยาวกว่าเนี่ยปลายเท้ามันจะเหลือ พอถ้าขยับไปเป็นไซส์ สี่สิบห้า เลยเนี่ย หรือ สิบเอ็ด หรือ อาจจะ สิบ ครึ่งเนี่ย ผมว่า หน้ามันจะเป็นเรียวๆแปลกๆไป เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าแนะนำก็ถ้า ถ้าคนที่ต้องการความกระชับพอดีก็ใส่ตรงไซส์แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เหลือหน้าเท้าเยอะ ด้านหน้าเยอะนะครับ ก็อดทนใส่สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันน่าจะยืดให้นะครับ วันเดียวยังยืดเลย รู้สึกเมื่อเช้านี้แน่น พอตอนเย็นมาลองใส่อีกที รู้สึกว่ามันมัน มันใส่ได้ดีขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าแน่น มันกระชับพอดี เนาะ ข้อดีของเขาเลยนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยหลังจากที่ใส่มาหนึ่งวันเต็มๆก็คือ อย่างแรกนะครับ น้ำหนักดี น้ำหนักลงเท้าเนี่ยดีมากนะครับ สูงขึ้นก็จริงเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันโคลงเคลงอะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่าเดินแล้วมันไม่มั่นคงอะมันเดิน เดิน smooth มากนะครับ อย่างที่สองเนี่ย ถ้าเทียบกับ ห้าเจ็ดสี่ นะครับ ตัวเนี้ยจังหวะลงส้นเท้าเนื่องจากของเขาเนี่ยมันจะตัดเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยจะตัดโค้งขึ้นหน่อยหนึ่ง ซึ่ง ห้าเจ็ดสี่ เขาเขาไม่ได้โค้งขึ้นมากเนี่ย ดังนั้นพอจังหวะที่ลง พอเราลงเดิน เดินอย่างนี้นะครับ เนี่ยพอเราลงเดิน เวลาก้าวเท้าก้าวเท้าหน้าเราจะลงด้วยส้นใช่ไหมครับ แล้วค่อยลงอย่างนี้เนาะ แล้วค่อยขึ้น ถ้า ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย จังหวะที่ลงเนี่ย มันจะเจอขอบ มันจะเจอขอบ มันจะ มันจะเจอขอบนิดนึงแล้วค่อยลงนะครับ แล้วค่อยโรล rolling ไป ค่อยกลิ้งไปนะครับ มาถึงด้านหน้า พอด้านหน้าแล้วมีปัญหา จังหวะลงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแข็งนิดนึง แต่พอเป็นเจ้า Legacy นะครับ ด้วยพื้น ขอบของ outsole ด้านหลังเขาเนี่ย มันมีความเว้าสูงกว่าอย่างชัดเจน พอจังหวะเดินนะครับ จังหวะก้าว ชุบ มัน rolling ไปอย่างเงี้ย smooth กว่าอย่างอย่างเห็นได้ชัด อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วพอจังหวะที่ลงพื้นไปอย่างเงี้ย มันหนึบอ่ะ คือมันหนึบกว่าแน่นกว่า แม้จะความรู้สึกของตัว ห้าเจ็ดสี่ มันจะ รู้สึกแนบกระชับกับพื้นมากกว่า คืออาจจะรู้สึกมั่นคงกว่า แต่ตัวเนี้ย ใน ในส่วนที่คนที่ต้องการ การ support ที่ดีกว่า ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย ตัวเนี้ยทำได้ดีกว่า นะครับ แน่นหนึบนะครับ ไม่ยวบด้วยอาจจะเป็นเพราะ insole เขา รวมกับพื้นที่สูงขึ้นด้วยนะครับ จุดสังเกตมีไหม จุดสังเกตเดียวเนี่ยผมมองว่า เรื่องของหน้าผ้า เท่าที่ผมดูนะครับ ดูดูหลาย ๆ แหล่งหลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ย หรือจะ New Balance เองก็ดีเนี่ย .com เนี่ย เขาก็จะมีหน้าผ้าแบบอื่นอยู่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันมีเข้ามาใหม่ที่หน้าผ้าเป็น เป็นหนังกลับ แล้วตรงนี้เป็นตะข่ายเนี่ย ผมคิดว่าคู่นี้คือ perfect เลยนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย นี่คือ เอ่อ ถ้าเทียบความใส่สบายในราคาเท่ากันที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย เนี่ย แปดเจ็ดแปด ก็ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เอาความ เอา feeling ในการลงน้ำหนักแล้วกัน ความสบายของการลงน้ำหนักเนี่ย ตัวนี้ลงดีกว่า ลงดีกว่า แน่นกว่า ดีกว่า แปดเจ็ดแปด ถ้าไม่มองตัว upper นะ ดังนั้นถ้าตัวใหม่ของ Legacy มาแล้ว upper มันเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่หนัง หรือเล่นลูกเล่นแบบอื่นเนี่ย แล้วตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นผ้านะครับ เหมือนตัว ตัว ห้าเจ็ดสี่ ตัวปกติหรือตัวอื่นๆเนี่ย ผมว่า เป็นรุ่นหนึ่งที่ ที่น่า น่าเล่นมากนะครับ น่าเล่นมาก ใน rate ราคาไม่เกิน สี่พัน เนี่ย นอกจากตัว เก้าเก้าหก เนี่ย ที่ผมถือว่ามันโอเคที่สุดละใน rate เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เนี่ย กับตัวเนี้ยที่ลงมา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ผมมองว่าถ้าเอาคุ้มเลยนะ ตัวนี้คุ้มกว่านะครับ ในราคาป้าย ส่วน ถ้าเทียบกับ เก้าเก้าหก เนี่ย feeling ทางนั้นเนี่ย มัน มันจะออกเด้งๆ นิดนิดนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะออกหนึบๆครับ อารมณ์เป็นรองเท้าแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะ เดินเรื่อยๆอ่ะ ให้ feeling ที่ดีมากนะครับ ด้วย ด้วยลักษณะการออกแบบของพื้นเนี่ย แบบพื้นหนาอย่างนี้นะ ไปได้ทุกที่เลย นะครับ ถ้าลอง เป็นแบบนี้เนี่ย ถ้ามีเข้ามาล็อตใหม่นะครับ ก็ ผมว่าคุ้มค่านะ คุ้มค่ามากๆ ในราคา สามพันห้าร้อย ถ้าได้ลดนะ คือถ้าลงราคาแล้วต่ำกว่า ห้าเจ็ดสี่ ปกตินะครับ เนี่ย เอาไปเถอะ นี่คือรีวิว ตัว ห้าเจ็ดสี่ Legacy นะครับ รหัส LGTC จากผู้ใช้งาน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าจะเจอรุ่นไหนคู่ไหนแบบไหนหรือทำเรื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามช่องเล็กๆของคนใช้ New Balance นี้ให้ผมด้วย ขอบคุณนะครับ